อยนออะไรตันน <Panther S 2> ้ออยนอไี่สนนี่ดอกใครเนี่ยนี่สันซีปโอเปกากะอนี่สันซีปโอโลมีต่ำยูดเมอาตัวกะตานอยู่น้อพัศเสตมนี่สันซีเครักสาทัดกับสะทัดกับสันซานอบรปโอกรนะนะเอาโลเชลุยพี่ว่างจุ่มที่จุ่มชาเนาะพียสันก็มาลำบิดีต่ตัวอยู่น้เชลุย่สันวิีิวให้เด็กซ่สันดอกพูาอ่ย่สัน ต่อ,ตอ,นตนนตอนันเชฟ่แต่กวต่ิวอยู่ตบ้านไมเชฟพีเนาะทอนาไม่แน่กรูนน,นะดิวอยู่ตบ้านนนเนาะทอนไหนเดียอะไรตันนะนเนาะอริตันน่าไมแน่กระนนะนีสันสิฮันสนีนาเอาทีบ้าล่นนาไม่แน่กระนนะโลตเจืตบูนนะเนาะอตมินมาอัมรุมนธรรมาอมินมาอัมรุ่นธรรมตะอมนละครื่องสิงบ่ร้อน อามริกาเครื่องสิงโบคำซาเรอนอเมริกาเครื่องสิงโบนี่สั่นซิบโอเรอจนจะเจ้าตาดอาตอมินมาอ้ามดุมจะม,มาตัเลพานเลพังชางเลเออทำไมเนาะโรเมโอรีพีนี้กระถาเลมาตัเทิงตุเถิดเทิงจะหนา้าโลเมโอรีมินทนั่นะเนาะเวสิกิปควยคำซา,าล้องแต่ลาไมนดีเวสิโร่แรพีคำซา,าล้องแต่เวสกิปควยหนาเลยเวสิสโตโลเดียเวสิเชียงทงกุ มาหลอจนจะเาปุ๋ยท้าตีตีไงน้องรู้ต่ามินเล่นแต่าง,งามบัดต่ก้อยแต่งต่รูตาเจอต่บูลุมมินเล่นอามนี่ส้นสิบปูน่ะห่างามกระลาตัางกุ๋ยเนี่ยเพนนี่ส้นสิบปูต้มข้างรางังซาอลางแต่เพนนี่ลองบูวงเพนนี่กะลามาดุมองยีองยีเอาเข้าวางเพนนี่กะลาม่ดุมแต่นี่ต้มปรีเออเมมิวนี่ เงาแต่ดอ้ามาผแตะสันเลยมาลุยยาวังชาม,มาหล่นจนเอากาววุยบนินสีตองนี้เบาตะนหนียงเละทะทะทะ่นปลาชาตาชาโร่หน่วางม่ลงเท่นี่สันสีวนาวลานี่สันสีปนามลางเท่วางนาตะละเต,ต้าวางละคำเต้าเดาะเงาจะนอนเชื่อผมหนอสีตองก็เดินนี่นันน่อนอ่ะอเมนตะมวยตะกุยนอ นีสันสิบปู่นะมิ่นรวยก็รวยละเดียปู่รมยีมิ่นรวยจนอัเชิงใหม่ลุยอะละเดียร์ยจนรู้ไม่ต้มังค้ามโกลุยจนในงันแค่คัำพาเอออัลางเอาละเดินทางทางจะละก็บาทแต่เอาละก็เดินวังตลอดที่ท่านนีสันสิบปู่รวยละเดียตะโล่ตะเจอตะบูนะตะแต่ลุยวังแท้ตะละดเดาวังปัสุกไว้ซี่กะเออทำไมไว้ซี่ปองไว้ซี่ปองโท ทึกปองเต้าแต่ซางปองเต้าโลจะน่าวเวซี่เถิงปองโลจะน่าวจะแต่ปะเบอปลาตัวเวซี่จะน่าปะทั้งเบือเวซี่แต่เวซี่วันนั้นน่าววางกเบือเวซี่เติมวางเพี้นี่กับเบือปลาโอปะโอแต่เพี้นี่กับเบือวางแต่อะดอกงี้ง่าตมาไม่ง่าตะชวามีวงอะมาหล่นจะน่ะเนาะแต่เถิงแต่เถิงอ่ะผางช้างโลมิวรีเจ๊ป่วยมันนี่โลมิวรีเพี้นี่กับละที่วางมันนี่ มินโมินถือนี่ยนะนวังตโดบาตันหนีส้นสิโอวงตลอดที่บาตันหนีส้นสิโแต่วังตลอดที่ลงันหนีส้นสิโวงมาหนีส้นสิโจู่จะหนาวาตโดตสวยปโอเปีน้าสวยไกลปโอเปสยนวันนี้นีรงอาข้ามนีรงาทีกนีรงาโปโอกะอัมยอเปปโอเปสยงปโอเปินจะจะนเนื้อเวซ เจ้บูกมันน <mel> ี right ่ทั้งเนื้อสวเชื่อเจ้บูกแต่ภาษาง่ามันนี่ภาษาง่าตะเดยค้าด้วยเตอกว้างมันนี่เออเวซีกสวยไก่ซาละเอาแดแค่อุ่งี่ยบุยมันนี่สีทมนี่ยกาพงทางแดดโพแยพงอุ่งี่ยซาซาเยเออตอนนี้สันสิปูปีกเยอะมือสิงเงาเนาะแต่เลยสี่บาทตัวอ่ะทาหลังจะนา mới này mới cái này là cái ru Nó cái tú miến bà đấy ông nó cũng áo đấy là lười ta thương kháng ta mới ta ở này, ta thương ta thương ta thương rồi ta thương ta thương rồi ta thương, mà lợn cho nào, nào này dân sĩ bộ ú rồi nó này, này dân sĩ rắc này này dân sĩ bộ ú này mui để, quay thằng ta luôn rắc da da, ni cái rắc đấy này bộ ú xa yếu, này cái rắc đấy Bộ ú yếu wang wang เอาลอยูดาดาไม่น,นี่อามาอัมธรรมาตาดาเดิมกะไม่น,นี่อามินจ่าอัมบอกปโอเปซวีพงปอโอเปซักพงลมกะอามาอัมธรรมาตาดาเดิมกะอามินมาธรรมาตาหนีมาละตาสองหรือมนี่รื่อนนะน้อนนำอิละบาทเตะเยียบไม่น,น,นี่อะ่ะเรือตาขามนึงตะดุม่ม อันเนยูนมันถมเรือนยูนไมัแต่อามินละยูยูเดี๋ยวอามินละบ่ร่อนไม่นี้แต่ไม่มีสี่น้ามบ้งอ่ะเอิเนี่ยสะจนาไม่นี้เรามาบรวอยูรีพนี่กระถวานหนะาตทึงแตเทิงตะเทิงแตเทิงตะเทิงแตเทิงอพังชางไม่นี่พินี่กระถวานเจ๊ป่วยจนาเจ๊นะส่งแค่นซ้สิปู่ไ่นี้เอาแต่หนี้สิป่ยาหันพงน่นละสีนาตะดึงอ๋อทางมวยกระดึงไมนี่ลุยหันพวงเรา บางดาตั้งมาไม่แต่สันยืมทั้นจริงจาดาต่อสันยืมทั้งยืมแต่ทางรวยจะเนื้อจะเจือบูนเอาต่อรยจะเอะงอ่ารวยข้าจะนว่างนาเลยแต่ไม่สีก็บรวยซาหนาะสีสิงยะกับทางเพส่ากับยอกเพสุยซาอานันนี้กับชวาเพเดสซุยซาบุ้ง้เอาแค่แค่องอ้ำเรินเออสีก็บรยสีซาเรนสิบวยสีวีน สิบบ่เน้นแลนเจอฟราสิบ่เน้นแลนว่าสิอาเจอบูก็ตราได้คือว่าบางทอกลังหลั่นแล้วเหรนคําหมายคําหมายจ๊ะนาวล่ะมื้อนี้อะตาชาร์ทเดต้าเรเนาะจงล้าเราบ่ตีบูเนาะจนเราชั้นตอกมาก็ตะเกลูตะโชฤาอะล่มมลุกซ้าชินเนาะอะล่มมลุกซ้าชินเนาะตูเราบ่รู้ล่มดาแลซะรอหลูမျိုးยีปริบขะผิดออมลง တေ problems, so different different see, so mm ာ Asia, the spring, the Hence, ့တဏှာပြီးတော့တဏှာတဏှာပြီးတော့တဏှာလူမျိုးတွေပဋိပခဖြစ်အောင်လုပ်တယ်လူမျိုးကြီးပြိပခဖြစ်လာပြီးလူမျိုးရေးတယ်မုန်းနေကြပြီးဆိုရင်တော့အမုန်းတရားကသူကယိုယိုမုန်းတာကနေတတ်ချင်လောက်အထိမုန်းသွားတဲ့အခြေရောက်လာတော့သူတို့ကငါတို့ပို့လူမျိုးတွေကိုသူများကမုန်းနေပြီးငါတို့ပို့ဘယ်မှာသွားသွားတယ်သူများလက်မခံတော့ဘူး မတော်လူမျိုးတွေကသူများငါရောကိုမနာလိုဘူးဗာညာဆိုပြီးတော့မှဒွေးထိုးပြီးတော့မှအဲဒွေးထိုးတဲ့အဲ့တက်တချိုးရလဲစဉ်းစားဆင်ခြင်မှုနဲတဲ့လူတွေညုံပြီးတော့မှသူတို့အဖွဲစည်းလဲကိုဝင်เนาะသူတို့အဖွဲစည်းသေးကိုဝင်เนาะဝင်ပြီးတော့မှဟိုမှာလူမျိုးယဉ်မုံတီးသေးတဲ့တွားပြီးတော့မှ ยานนี้ผิดだบ่เนาะยานนี้ผิดละไอ้ฉิ่งเนาะตรุก็อภัยซี้เลยอ่ะบ่รู้เปาะเลยซะรองาโรหลูမျိုးก็กากแคว่พูงาโรเนမျိုးก็กากแคว่พูงาโรลูတွေก็กากแคว่พูตะเองเป๊ะเล่าเป๊ะเล่าก้าวแม้สุบิรมาประสันก้าวได้ไอ้นี่ยาละประสันก็ตรุจรเราหลูမျိုးတွေก็กากแคว่ดาบ่รู้ตรุก็เอกแท้ๆอกุงนะเนาะอลกลกซ้าพูแล้วตรุอัลแล้วจอเตียงแล้วมลกซ้าฉินจาเราอูเล็ก ပတ်စံလွယ်လွယ်လူစေးနယ်လတ်စံလွယ်လွယ်လူချင်းတော့နော်လူမျိုးကြီးလူမျိုးအမျိုးဘာသာဝတအားချစ်တဲ့လူတွေကိုဘလို့အတုံးချရမလဲဆိုတော့ဤလန်းတွေစဉ်းစားတဲ့စဉ်းစားပြီးတဲ့နောက်မှာတော့လူမျိုးကြီးဘာသာရေးအဓိကတော့နေပေါ်အောင်ဘွားဖြန်ဒီကြတယ်အဲ့လိုဖြန်ဒီပြီးတော့မှလည်းသူတို့ကအเจ้าပြပြီးတော့မှတအိမ်ဘလောက်ဘလောက် တို့ငွေလိုက်တောင်းလိုရမှာကိုခုတ်တယ်မလားအဲ့လိုလေလိုက်တောင်းနေတာကျွန်တော်တော့စမ်းတောင်းမှာတကယ်ပြည့်ပြတ်နေတာเนาะစမ်းတောင်းမှာငင်းချနိုင်ငင်းချမ်းတယ်ဆိုမတင်တယ်စမ်းတောင်းမှာတကဲပူလောင်နည်းအတ္တชาติดีတာတကဲပူလောင်နည်းလေတကယ်ပြောတာဘသူအဖေခေါရမဲမတိဘူးကျွန်တော်တော့စမ်းတောင်းမှာเนาะဟိုလူလာလက်เจ้าရာဒီလူလာလက်เจ้าရာ ภูอพยศีและตงชาละเดี no? ๋ยวอพยศีและตงชาละเนาะไอ้หล่อမျိုးฤทธิ์ผิดนี่ล่ะเนาะบีตู่อ่ะจ๋าแท้กันนี่ฤโดมน่ะปี่ผิดเห็นเนาะเนาะปี่ไม่ผิดยอมตําแว่นินทวานินหลาไข่งาดาบีตู่เลยอ่ะเนาะตะเกณฑ์จอกเสียกองไหนอะรายตรีฐานบาลูก เช่าด้อมมานี่เลยลูกนี่ตะดิถาบาหนู묘ยะอมงป๊าดาริบาตายะอมงป๊าอดิกะรงริไม่ผุเนาะหลูได้หนูได้ตะดิถาจะบาโลจนอดิอันนี้เล2ซาซาเนาะอติไปไล่ได้ตะดิไปไล่ได้เนาะอาล้อมเหมจ๊ะมาชันตาอันนี้กินจ๋าละ